อ่ะเรามาต่อกันอีกคลิปหนึ่งนะคะแม่หมอจะใช้ชื่อหัวข้อที่ว่า เขามองคุณยังไงในช่วงเวลานี้ตอนนี้คนที่คุณนึกถึงอะค่ะทุกคนตั้งจิตอธิษฐานนะคะว่าเขามองคุณเป็นแบบไหนในเวลานี้นะคะแม่หมอมีให้เลือกทั้งหมด3ใบแล้วกัน โอ้โห <laughs> ใบแรก The Death <laughs> The Death เลยอะใบที่2 Knight of Wands นะคะ มี3ที่3กรุ๊ปนะ ใบที่4 Four of Cup หรือ4ถ้วยนั่นเองนะคะ มองนะ1 The Death Knight of Cup ไอ้ Knight of Wands แล้วก็4ถ้วยนะคะเลือกนะเดี๋ยวแม่หมอไปทำกรุ๊ปแรกก่อนนะคะทุกคน ค่ะมากันที่กรุ๊ปที่1คือ The Death นะคะ The Death ใบนี้นะมันเป็นพลังงานของการ เคยเป็นคนรักเก่ากันมาก่อนก็ได้หรือว่าเพิ่งมีเหตุการณ์อะไรก็ได้ที่ทำให้จบกันแล้วก็ แต่ว่ามันมีพลังงานของความลุ่มหลงความหลงไหลในเรือนร่างหรือความต้องการ ความผูกพันธนาการในเรื่องของรูปร่างหน้าตาความสัมพันธ์ที่ยังตัดกันไม่ขาดนะคะจบไปแล้วก็จริงแต่ยังมีแสงส่องมาให้ฟื้นคืนชีพนะคะใบนี้ ตอนนี้เขาคนนั้นน่ะ มีความรู้สึกกับมองคุณเป็นแบบไหน <laughs> เขารู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนไม่ยอมคนเลยคุณน่ะ ชอบเอาชนะคุณน่ะ คือชอบทะเลาะด้วยหรือว่างัดข้อกับเขาอ่ะคุณไม่ยอมเขาเลยทำไมคุณถึงแบบ เขาเหมือนกับเขาไม่เคยเจอใคร ที่เคยเป็นแบบคุณเลยอ่ะทำไมคุณเป็นคนแบบที่แตกต่างจากคนอื่นนะทำให้เขาหงุดหงิดได้ง่ายมากหรือทำให้เขาหัวเสียหรืออยากทะเลาะด้วยอะค่ะเหมือนกับว่า สิงสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันแล้วแบบไม่ยอมกันจริงๆนะเนี่ยคู่นี้อะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกว่าทำไมคุณเป็นคนไม่ยอมคนเลยนะเนี่ยคุณพร้อมไฟ <laughs> อ่ะต่ออันนี้ไม่หมอแต่คุณเป็นคนที่แต่เขาก็เอาคุณออกจากหัวไม่ได้คือคุณเป็นคนที่มีแต่ถึงจะทะเลาะกันยังไงอะนะคะคุณก็เป็นผู้หญิงเหมือนผู้หญิงหรือผู้ชายในฝันคือเป็นคนที่ตรงสเปคเขาคือปัญหาเดียวเลยนะสำหรับคนที่เลือกกองนี้คือคุณตรงสเปคเขาทุกอย่างไม่ว่าจะหน้าตารูปร่าง หรือ เขาก็สงสัยว่าทำไมเขาถึงรู้สึกถึงคุณฝันถึงคุณเอาคุณออกจากหัวไม่ได้แต่ติดอย่างเดียวคือคุณเป็นคนที่แบบทำให้เขาแบบหัวร้อนอะ ทะเลาะด้วยตลอดเวลาเป็นคนเป็นคู่นี้นะเหมือนคู่ไม้เบื่อไม้เบากันจริงๆอะแต่ก็ยังแบบยังนึกถึงกันหรือว่า ถึงแม้ว่าบางคนจบกันไปแล้ว หรือว่าทะเลาะกันไปแล้วอย่างเงี้ย แต่ก็ยังไปโผล่ในความฝันของกันและกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ตัดกันไม่ขาดจริงๆนะ อ่ะหรือแม่หมอเปิดอีกใบหนึ่งแล้วกัน แล้วตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณเนาะมองคุณยังไงแล้วรู้สึกยังไงคุณ ตอนนี้ต่างคนต่างรู้สึกแบบเหมือนบางคนทะเลาะกันมาไหมหรือมีคำพูดอะไรแรงๆหรืองัดข้อกันเบาๆก็ได้ แต่ว่าทำให้รู้สึกแบบเฮ้อเหนื่อยพักพักพักโลกก่อนแล้วกัน <laughs> สี่ดาบคือต่างคนต่างอยู่ในมุม แต่ยังมีความรักให้กัน ยังรู้สึกถึงความมันเหมือนบาดเจ็บกันไปนะ แต่ยังนอนด้วยแบบ ยังมีสีสันอะคือมันยังไม่ได้แบบ ว่าจะจบจริงหรืออะไรมันเหมือนกับว่าความรักนั้นมันยังอยู่ยังรู้สึกกันอยู่ แต่ว่าต่างคนต่างพักยกพักลบอย่างเงี้ย แต่ว่าถามว่ามันจะจบไหมหรือว่าจะเลิกคบตัดกันขาดไปเลยไหมคงไม่ใช่อ่ะค่ะ แม่หมอมองว่าคุณทั้งคู่สุดท้ายแล้วนะ มันเหมือนคนที่รักรักเลิกเลิกก็ได้แล้วแบบ พอถึงเวลาก็กลับมาคุยกันอีกเห็นไหม <laughs> มันเหมือนว่ามีการรอคอยการสื่อสารเดี๋ยว คือเหมือนกับต่างคนต่างรู้จักนิสัยใจคอกันว่าเดี๋ยวไม่นานหรอกเดี๋ยวก็ต้องกลับมาคุยกันอีกให้ทะเลาะกันให้ตายยังไงอ่ะมันก็ยังไม่จบนะ หรือเนี่ยพลังงานไพ่ The Death ใบที่คุณเลือกกันอ่ะ มันเป็นพลังงานของการตายแล้วเกิดใหม่อ่ะ เพราะว่ามันมีพอตายแล้วเนี่ยคุณยังอยู่ตรงนี้เนี่ย แสงสว่างก็ส่องมา เหมือนว่า พอจะจบจริงจะเลิกกันจริง ๆ หรือว่าจะเลิกในความสัมพันธ์ไม่ว่าจะในรูปแบบใดก็ตามเนี่ย มันจะฟื้นตลอดก็เหมือนกับยังไงก็ไม่จบง่ายๆอะค่ะ มันเหมือนกับว่าต่อให้เงียบหายกันไป เดี๋ยวก็ต้องวนกลับมาคุยกันใหม่ เขารู้สึกว่าเดี๋ยวคุณก็กลับมา หรือไม่ก็คือเขาก็ยังไม่ยอมจบ แต่แค่รอเวลาให้ต่างคนต่าง ใจเย็นกันก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณยังไปวนเวียนในความฝันของเขาหรือในหัวของเขาตลอดเวลาอยู่เลย โอเคนะคะสำหรับกองแรกอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกองที่ 2 แม่หมอกด stop อ่ะมาต่อกันที่ Knight of Wands ค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่ 2 นะคะอ่ะเขารู้สึก เขามองคุณยังไงในเวลานี้ใช่ไหมอ่ะ อุ้ยตายแล้วอ่ะใครเลือก Knight of Wands นะ Two of Cups เขารักคุณเขารู้สึกว่าใจตรงกันเลย <laughs> ใครที่เลือกกองสองนี่เฮเลยนะเนี่ยเขารู้สึกว่าคุณนะเป็นรัก เป็นคู่รักของเขาเป็นคนที่แบบ มันต้องมีความเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกันแน่ๆ ต้องเคยเป็นคู่กันมาก่อน ถ้าสำหรับใครที่แบบ ยังไม่ได้คบหาเป็นคนรักกันนะไพ่ใบนี้เป็นคนรักกันแล้วก็ได้นะ ถ้าไม่ใช่เขาจะรู้สึกคุณหรือเขาก็ได้รู้สึกว่าเฮ้ยเราอ่ะ มันต้องเป็นคู่กันมาก่อนแน่ๆหรือแล้วใจมันต้องตรงกัน มันรักกันไพ่ใบนี้คือคนที่รักกันดูสิไพ่ Knight of Cup ขึ้นมา รักกันเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกัน หรือบางคนเนี่ย อาจจะยังเป็นลักษณะของการคบกันแบบเพื่อนฝูงหรือคนที่มากกว่าคำว่าเพื่อน แต่ว่ามีความรู้สึกให้กันแน่นอน คู่นี้ใจตรงกันนะคะ เพราะว่า Knight of Cups เขารู้สึกชอบคุณชอบคุณเลยแหละ แต่จะแล้วไงต่อ แต่มันมีการเหมือนกับว่าบางคนนะ มันมีเป็นรักทางไกลได้นะคะสามไม้เท้า หรือการเวลาคุยกันชอบคุยกันในเรื่องของการทำงาน หรือ มันเหมือนบางคนอาจจะ ต่างคนต่างรู้นะว่ารักกัน แต่ว่ามันบางสำหรับบางคู่บางคนบางกรณีไม่บอกความรู้สึกแก่กัน รักแต่ว่าห่างเหิน รักแต่ว่าห่างไกล เป็นความรักที่มันเหมือนแบบ มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือบางคนน่ะ ต่อให้อยู่ใกล้กัน แต่ก็ทำตัวห่างๆกัน ก็เป็นได้นะคะ แล้วก็เป็นไปได้นะคะสำหรับคนที่รู้สึกว่ารักกัน แต่ว่าความรู้สึกคือ มันมีบางอย่างที่มันยังเป็นความลับอยู่ก็ได้ หมายถึงว่าเป็นลักษณะของ รู้ว่ารักแต่ เป็นรักในความลับก็ได้นะ แม่หมอมองอย่างนี้ แล้วเขามองว่ายังไงต่อ ถ้าไม่ใช่รักในความลับ แล้วเป็นคนที่คบหาดูใจแล้วก็ คือรู้สึกเกือบละใกล้ใกล้แล้วที่จะชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยใกล้แล้วที่จะบอกรักกัน เขามองว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ทรงเสน่ห์สำหรับเขา มีพลังงานที่ดึงดูดเขามากเลย เขาไม่อาจละสายตาจากคุณหรือทิ้งทุนไปไหนได้ เพราะคุณคือสเปค นะคะ สเปคของเขา เขาชอบทุกอย่างที่เป็นตัวคุณ คุณเป็นคนแปลก แต่คุณเป็นคนเก่ง อย่างเงี้ยค่ะ โอเคนะสำหรับกองที่2โอ้โหดีใจด้วยสำหรับคนที่เลือกกองที่2แต่กองแรกก็โอเคนะอ่ะคราวนี้มาดูกองที่คนที่เลือก Four of Cups กองที่3เขามองคุณเป็นยังไงในเวลานี้7เหรียญ ตอนนี้เหมือนคุณทั้งคู่อยู่ในพื้นที่ของตัวเองปะเหมือนกับเป็นการคุยกันมานานนะสำหรับพลังงานที่แบบนานมากแล้วแบบแต่ยังไม่ ได้เทกันไปไหนหรือทิ้งกันไปไหนอะค่ะแต่ว่าเขามองคุณว่าคุณเป็นคนที่อดทนเนาะ <laughs> ทำแล้วคือเหมือนกับเป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์กับเขาเนี่ยมายาวนานเหลือเกินบางคนนี่หลายปีมากแล้วนะแล้วคุณเป็นคนที่อดทนกับนิสัยของเขาได้อะแล้วคุณเป็นคนที่แบบเขามองคุณว่าคุณเป็นคนอดทนเนาะถ้าเป็นคนอื่นจะมีใครเขาคิดอย่างนี้จริงนะว่าจะมีใครทนกับเขาได้ขนาดคุณหรือเปล่าคราวนี้ขอดูหน่อยว่าเป็นยังไงต่อ เขารู้สึกมันเป็นความสัมพันธ์สำหรับกองที่3มันเป็นความสัมพันธ์ที่มีมายาวนานแล้วนะ รู้จักกันมายาวนานคุยกันมานานแล้วนะแต่มันยังไม่ได้ขึ้นว่าเป็นอะไรกันนะคะเขามองว่าคุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานคุณเป็นคนที่ทำอะไรด้วย passion และก็ตั้งใจจริงแล้วคุณเป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่ออะไรง่ายๆเขารู้สึกว่าคุณทนเขาได้อะแล้วไม่มีใครทนเขาได้คุณมีผลในใจคุณมีผลต่อความรู้สึกของเขา ถึงแม้ว่าเขาจะพูดหรือไม่พูดก็ตาม ทุกๆครั้งที่คือเป็นคนที่มีผลต่อใจอะ The Moon คือเขาคิดถึงคุณบ่อยๆ คิดถึงคุณเสมอๆ มาแล้วความรู้สึก โอ้วันนี้พลังงานทั้ง3กองดีจังเลย King of Cup เขาชอบคุณค่ะ เขาชอบ แต่เขาอาจจะยังไม่เคยพูดไหม เพราะว่า The Moon มันขึ้นมาว่า ปิดบังปิดซ่อนความรู้สึก แต่รู้สึกว่าทุกๆครั้งที่มีปัญหากันน่ะ คุณจะอยู่ตรงนี้เสมอ แล้วคุณน่ะพร้อมที่จะปรับตัวปรับความเข้าใจกับเขาเสมอ เป็นคนคนเดียวที่เป็นคนที่มั่นคง เขารู้สึกว่าคุณมั่นคงต่อเขา แล้วก็จริงใจจริงจังต่อเขา เขารู้สึกถึงพลังงานของคนที่แบบ จะอยู่แบบนี้กันไปเรื่อยๆ สามถ้วย เขารู้สึกว่ามีคุณอยู่ในชีวิตมันดี ไม่ว่าจะยังไม่ได้คบเป็นแฟนก็ตาม แต่ขอให้มีคุณ เพราะเขารู้สึกว่ามันเป็นคนคนเดียวที่รู้สึกว่าแบบอยู่